สวัสดีค่ะป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาผัดมะระใส่ไข่กันนะคะ ไม่ขมนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นมะระที่เหลือๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามะระของเราค่อนข้างจะแก่แล้วก็ออกเหลืองแล้วนะคะ การเลือกมะระก็อย่าให้แก่แบบนี้นะคะทุกคน มันเหลืองเร็วแล้วก็เสียเร็วนะคะ ดังนั้นป้าอ้วนก็จะมาจัดการกับมันเลยนะคะ ก็ด้วยการนำมาผัดเลยนะคะ วิธีการก็ผ่าออกมาแล้วขูดเอาเยื่อข้างในแล้วก็เม็ดออกมาให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนำมะระของเรานำมาหั่นค่ะ ความหนาก็ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ พักใส่ในจานเพื่อจะเตรียมไปล้างค่ะ ก่อนที่จะนำมะระไปล้างเราก็ทำการต้มน้ำไว้รอก่อนนะคะ นำมะระของเราลงมาล้างนะคะป้าอ้วนก็จะเดาะเกลือลงไปใส่หน่อยนะคะ แล้วล้างสัก3น้ำ นำมาพักใส่ในจานแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมน้ำเย็นจัดใส่น้ำแข็งลอยแบบนี้รอเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้น็อก มะระของเราค่ะ นำมะระลงไปใน ถ้วยนะคะ ภาชนะใหญ่หน่อยนะคะทุกคน แล้วนำน้ำร้อนมาลวกค่ะ เพื่อที่จะลดความขมลงนะคะ ลวกเสร็จแล้วนำมาน็อกน้ำเย็นเพื่อที่จะให้เขียวน่าทานนะคะ เสร็จแล้วนำมารินน้ำออกค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ สับกระเทียมใส่น้ำมันรอเลยนะคะ ป้าอ้วนก็ทำแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำได้นะคะ ใครมีแก๊สก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ นำไข่ของเราตอกลงไปในกระทะเลยนะคะ ถ้าเกิดกระเทียมของเราเหลืองดีนะคะ นี่เลยจ้า วันนี้ป้าอ้วนใช้ไข่เป็ดเนาะ พอดีที่บ้านมีเป็ดนะคะ เลี้ยงเป็ด ก็เลยได้ใช้ไข่เป็ดนะคะ เพื่อนๆมีไข่ไก่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ พอตอกเสร็จแล้วนำตะหลิวของเรายีไข่ให้แตกนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่ขาวไข่เหลืองผสมกันให้มันได้เป็นสองสีนะคะ สีขาวกับสีเหลืองค่ะ พอได้ที่เกือบจะสุกแล้ว นำมะระของเราลงไปผัดเลยนะคะ เพราะป้าอ้วนต้องการให้ไข่มันเคลือบเข้าไปในมะระเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วผัดเลยค่ะ เติมเครื่องปรุงค่ะ วันนี้ป้าอ้วนใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดี ผงปรุงรสรสดีหมู น้ำปลาเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันแห่งมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ